ค่ะหนูอันนี้พัสดุที่หนูมาจาก กลับบ้านวันที่ไปกินไข่เจียวกันเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่านี่คือของอันนี้หม่าม้าสั่งมาให้หนูนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรคะ
สองชิ้นเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นอะไรเอ่ย
ป้าป๋าต้องพูดว่าครับสิคะป้าป๋าเป็นผู้ชาย
<laughs> ว่า พูดกับลูกสาวก็พูดค่ะได้ลูก ตื่นเต้นไหม
มันเป็นอะไรบ้างนะ
มันคืออะไรเนี่ยเรามาดูกัน <laughs> ตื่นเต้นเหรอลูก
มาจากที่จีน
มาจากเมืองจีนด้วยโอเค ระวังโดนของข้างในนะ <laughs> อะไรอ่ะ
เขาไม่ออก
ตื่นเต้นจัง ไหนไปดูใกล้ๆสิ ยังไม่ให้ดูด้วย
อยู่ใกล้ๆได้ดูสิ
ดูใกล้ๆเหรอ
ไม่ใช่หรอก
ไหนคืออะไรอ่ะ
ถ้าบาดไปยืนดูสิ
อ๋อยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดู ว้าออกมาแล้วอะไรชิ้นที่หนึ่งไหนบอกเพื่อนๆก่อน
คือ ฟองสบู่
ไอ้ฟองสบู่
ถูตัว
อ๋อที่ถูตัวเหรอไหนไหนดูซิเป็นยังไงลูก
ฟองสบู่ถูตัวขออ่านก่อน
โอ้โห
ป้าป๋ามาม่าค่ะเขาใส่ผิดด้านนะคะ
เหรอคะไหนดูซิคะ
ตรง รูปภาพอยู่ฝั่งนี้แต่อันนี้อยู่ตรงนี้
<laughs> ไหนดูซิเป็นยังไง
เขาบอกว่า มันคือฟองสบู่มาจากเมืองจีนแล้ว มันมีลายด้วย
เหรอคะไหนไหนขอดูหน่อยเอาให้เพื่อนดูหน่อยเป็นยังไง
แกะให้ดู
โอเคเดี๋ยวทับทิมจะแกะให้ดูนะ ว่าเป็นอะไรตื่นเต้นไหมคะ ก็เห็นอยู่แล้วจะตื่นเต้นอะไรล่ะ ไหน ยุ่นยุ่นไหม
กินน่ะ
ว้าย อะไรอ่ะไหนจับดูหน่อยไหนขอจับดูหน่อย อ๋อมันเป็นอะไรไม่รู้หยุ่นยุ่นดึงดึงดึง
คืออะไรอ่ะหมอ
ฟองน้ำระเบิดขี้ไคล
<laughs>
น่ารัก
หรือว่าขนมปัง <laughs> ไม่ได้นะเป็นที่ขัดตัวเพราะว่ามีขี้ไคลเยอะตัวจะได้ขาวนุ่มเหมือนสำล
ช่วงนี้ทับทิมซนเยอะไงไปเล่นเยอะก็เลย
ี ก็เลยต้องสั่งซื้อนะ
มาม่าต้องเอา ฟองน้ำระเบิดขี้ไคลมา
ไหนอีกอันหนึ่งคืออะไร
เหมือนเดิมนั่นแหละ
<laughs> โอเค นะอันนี้ก็ทับทิมก็มา แกะกล่องห่อพัสดุให้เพื่อนๆดูกัน
เดี๋ยวค่อยรีวิวว่าไปใช้แล้วเป็นยังไงนะโอเคไหม
เดี๋ยวพอดูว่าผิวสวยยังไงเดี๋ยวทับทิมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวทับทิมไปอาบน้ำกันแล้วก็ถูแล้วเดี๋ยวมาบอกให้เพื่อนฟังหลังอาบน้ำเสร็จว่า มันจะเป็นยังไงนะ
อาบน้ำข้างนอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจอไปดู
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ